สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็นำผ้าถุงทอมือสวยๆมาฝากอีกแล้วนะครับ ดูไกลๆก็เห็นชัดเจนเลยนะครับ เป็นซิ่นตีนจกยกนะครับ แต่เป็นยกดอกทั้งผืนนะครับ สวยสุดๆนะครับ ต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับ เป็นงานทำมือจริงๆเลยนะครับ อันนี้ดูลายใกล้ๆเลยนะครับ ลาย 12 หน่วยตัดนะครับ สวยมากๆ เป็นผ้าทอมือนะครับ สีพื้นก็จะเป็นสีม่วง เป็นมะปรางนะครับ และที่สำคัญคือเป็นลายดอกทั้งผืน เราอัดผ้ากาวให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อัดผ้ากาวทั้งผืนเลยนะครับ การอัดผ้ากาวช่วยให้ผ้านี้เรียกว่าทนทานอยู่กับเราได้นานนะครับ เป็นทรงสวยด้วยนะครับ สังเกตดูว่าจะมีเส้นเล็กๆนะครับ ตรงที่นิ้วชี้อยู่นะครับ นี้เรียกว่าการด้นลายไข่มดนะครับ เป็นลายที่เพิ่มคุณค่าทางของผ้านะครับ เป็นงานฝีมือด้นด้วยมือนะครับ ส่วนตัวซิ่นเนี่ยก็จะใช้การทอยกนะครับ ยกดอกขึ้นมา สวยอร่ามเลยนะครับ สีนี้หายากนะครับ ราคา 4,800 บาทนะครับ ดูเต็มผืนก็ประมาณนี้นะครับ สนใจก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์หรือ ID Line หรือทางเพจที่แจ้งไว้ได้เลยนะครับ ขายจริงส่งจริงนะครับ ครูดาวหน้าตาแบบนี้นะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ขายจริงส่งจริง เรารับประกันความงามความสวยนะครับ ขายมาหลายปีแล้วนะครับ มีลูกค้าค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ฝากอีกหนึ่งท่านที่เป็นคุณนะครับ มาชมมารับความงามไปดูแลนะครับ สวัสดีครับ